แล้วก็แบบต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจของพี่แจ๊คจริงๆ
ใช่ครับ
อืมนะคะ
It's not luck, it's Pantene.
ทำไมคุณทำแล้วไม่เหมือนเขาเลยคะ
เพราะว่าผมไม่เท่เหมือนเขา
<laughs> โอเค
เออ
ดังนั้นตอนนี้ไม่รอช้าเชื่อว่าทุกคนอยากเจอกันแล้วกับ spokesperson ของ แพนทีน
ใช่ครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังกับแจ็คสันหวัง ว้าว
Hi. Woo! <laughs> Hi.
สวัสดีครับ Jackson. I'm Jackson. Uh, Jackson ครับ So glad to be here. It's not luck, it's Pantene.
โอ้โห
Whoa!
You cool, man.
Whoa!
อย่างเท่
So smart.
เอ อ
Why why when he say that sentence does not look like you?
เอาแน่นอนสิครับจะไปเหมือนได้ยังไงล่ะ
Just try
ครับคุณ
try to say try to say it as cool as you can.
เออ
One, two, three.
It's not luck, it's Pantene.
Okay, so please please take a seat.
Wow.
ว่า
Please take a seat.
Okay.
Okay.
<laughs> โอ้โหทำไมคุณแบนทำกับผมอย่างนี้ เออ
<laughs> Okay, so
พี่แจ็ค
mm.
ก่อนอื่นเลยครับ ผมอยากจะบอกพี่แจ็คว่า วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมาเหมือนแบบ เหมือนเป็นงานระดับชาติ เพื่อมาต้อนรับคุณอยากให้คุณทักทายแฟนๆของแพนทีนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับ
Okay, so right here they're uh, crowded of media and it's like the national events in Thailand right now. So could you please greet our media right here, please?
Oh, thank you, media, for for coming here. You know, uh, uh, sacrificing your precious time to be here, and I'm thankful. I'm uh, very blessed, and I've never seen this many people in a room like this. Yeah. So, ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็คุณแจ๊คบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แล้วก็ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของทุกคนมารวมอยู่ที่นี่ ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้อยู่ในห้องไซส์แบบนี้เนาะต้องบอกว่าเขายินดีมากๆนะคะ
วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงภาพยนตร์โฆษณาเมื่อสักครู่นี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับ
อือหือ
พี่แจ็คของเรานะฮะเป็นตัวแทนของ Spokesperson คนล่าสุดจากแพนทีนในแคมเปญนี้ผมบอกได้เลยว่ามันปังมากๆ เพราะว่าแพนทีนมีหวัง เออ ผมอยากให้คุณเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างที่คุณได้เป็น
Okay.
Spokesperson คนล่าสุดของแพนทีนครับ
Okay, so how do you feel as the latest spokesperson of Pantene?
Oh, I'm uh, I'm blessed and I'm grateful, and uh, you know, I've I I feel a very deep connection with the brand and the story uh, because all. Oh, you want me to speak slow? Slower? Okay. I I I feel like because my me every day, I uh, I damage my hair a lot, right? I performance, this and that, events, and you know that. And but then after after um working together, you know, I got introduced to a lot of like new uh, products and new. Is it too much?
<laughs> จดเขาจดอยู่ครับ
<laughs>
lecture
Yeah, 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 yeah. I, I, I'm, uh, you know, I just got introduced to another world, and um, I'm, I'm, I feel like I'm protected, and I feel like I have healthier hair.
It's okay, you can speak as much because I have like a lot of space to write on. <laughs> ก็อย่างแรกเลยนะคะต้องบอกว่าเขารู้สึกแบบยินดีมากๆ คือ grateful มากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาพอได้เป็นส่วนหนึ่งนะของ แพนทีน เขาเหมือนมี deep connection นะคะ เป็นความเขาเรียกว่าความเชื่อมโยงกันนะคะ ลึกๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนเขาได้เข้าสู่ได้แนะนำเข้าสู่อีกโลกหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ hair care นะคะ ที่เขาได้เป็น spokesperson เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ทุกวันกับการทำงานของคุณแจ็คนะคะเขาเรื่องผมเนี่ยเขาเหมือนทำลายทุกวันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า hair look เองหรือว่า hair style ต่างๆนะคะ โอเค
อยากให้เล่าถึงคอนเซปต์ของภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้สักนิดหนึ่งครับ แล้วก็โมเมนต์ในการถ่ายทำว่าเบื้องหลังมันสนุกขนาดไหนในการที่คุณเล่าออกมาเป็นตัวคุณขนาดนี้ครับ
Okay, so uh, about the video, the movie advertisement. So how about it? Uh, about the video, the concept of it, and the feeling, the good mood uh, behind the scene.
Oh, I, uh, yeah, I think the video itself uh, really reflected on my uh, daily life,
Yeah
you know?
yeah
Chai, you, right?
ใช่ใช่ใช่
Chai, yeah, and um, yeah, it just reflected on me in my personal life. And you know, you see me inside, you know, dancing, uh, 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 just doing all these activities that I really just do, uh, even behind the scenes. Yeah, that's it.
โอเค sure นะคะ อย่างหนึ่งเลยก็คือเอ่อต้องบอกว่าสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ได้ reflect นะคะ หรือว่าสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณแจ็คมาก ๆ ก็ในเรื่องของ personal life ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเต้นหรืออะไรต่างๆ ที่ทุกคนน่าจะเห็นกันชัดอยู่แล้วนั่นเองนะคะ
Yeah, that's it.
โอเค sure นะคะ อย่างหนึ่งเลยก็คือเอ่อต้องบอกว่าสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ได้ reflect นะคะ หรือว่าสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณแจ็คมาก ๆ ก็ในเรื่องของ personal life ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเต้นหรืออะไรต่างๆ ที่ทุกคนน่าจะเห็นกันชัดอยู่แล้วนั่นเองนะคะ
อืมผมอยากจะบอกว่าภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้มันบ่งบอกความเป็นตัวของแจ็คสันหวังมากๆ แล้วมันมันเป็นสิ่งที่เขาทำเหมือนเหมือนที่เรากำลังจะบอกว่าชีวิตของคุณมันไม่ได้มาเพราะโชค คุณทำมัน คุณซ้อม คุณตื่นเช้าขึ้นมา คุณก็ซ้อมเต้น เพื่อให้คุณมีวันนี้ได้คือคุณแบบสุดยอด เหมือนกับเส้นผมก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราไม่ได้รับการดูแล ผมเราคงจะดีไม่ได้ มันคงไม่มีโชคมาช่วย คุณจะต้องดูแลบำรุงเส้นผม ผมคุณจะมีสุขภาพดีเหมือนกับแจ็คสันหวังที่ทำผมตลอดเวลา แต่ทำไมผมเขาต้องดูมีสุขภาพที่ดี เพราะว่าเขาก็ต้องบำรุงเช่นเดียวกันนะฮะ
Uh-huh. Okay, so uh, he just give you a compliment. <laughs> โอ้ ได้เลยค่ะ
ประเทศไทยมันร้อนนะครับพี่ๆ ผมเข้าใจเขาเราอาจจะเคยชินแต่ว่าพี่แจ็คอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชิน
<laughs> อืมโอเคค่ะ
นะฮะ
He just give you like a compliment, like as good as you are like today because you have like a hard practice and as you have like a great care with your hair, so that's why your hair is looks so good and looks so natural.
Thank you.
<laughs>
นี่ผมไปทำสีผม เพราะว่า
I like your hair too, man.
yeah <laughs> ผมไปทำสีผมเพราะว่าผมเห็นคุณทำเลยเนี่ย
Yo, I love your hair, man. Yeah.
Oh, he do his uh, hair dye because of you.
Oh, really?
Yeah
No, you lying.
ครั้งที่แล้วที่เจอเขาสีผมเขาเป็นสีแบบนี้ผมก็เลยต้องไปทำตาม เขา
Ah, because last time your hair color is like that. Seems to be like that.
Oh, re- oh, okay. I think so.
<laughs>
<laughs> คุณเปลี่ยนสีผมเยอะ มาก
No, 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 no. You know, you know, I actually, you know, I know him for a long time, right?
Oh, yeah.
Yeah, ten years.
Yeah, when almost like nine, ten years.
Wow.
Yes.
Yes.
Wow.
Back then, you a different hairstyle. Every time I come back, you change your hairstyle.
<laughs> พอๆกันครับคุณ
And I, and and then and then you have amazing socks.
แจ็ค อืม
Every time your socks,
Wow.
คุณ
like every time I'm like, wow, it's magic socks, man. This guy,
No, you magic man.
this is a socks man, you know?
<laughs> Sock man.
And I'm, and I'm like, wow.
ผมบอกพี่ๆสื่อมวลชนเลย ไม่ใช่แค่ที่กลับมาเจอกันทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนทรงผม คุณก็เช่นเดียวกันที่แบบ
Ah,
เปลี่ยนลุคทุกครั้งที่เราเจอกัน
ah. He said that every time you come back here, you change the look every time.
Me?
Yes.
Uh,
No.
คุณจำได้ไหมว่าคุณ ทำ
Don't change the topic to me.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
you know that.
Tell him to stop. Don't change the topic to me, man. I'm not done with the socks yet. <laughs> Right?
<laughs>
No, but I really want to say, like, you have great taste.
อ๋ อ thank you very
I really like,
Ah,
much.
great
really, I, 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 I
Yeah.
taste.
really like it.
แต่ผมชอบลุคสีผมคุณอยากจะถามว่าส่วนตัวแล้วคุณชอบสีผมไหนของคุณมากที่สุด
Yeah.
Ah, what is uh, the best color of the hair dye or hair color that you love?
Oh, I love. I um, it's always changing. But for me,
Yes.
uh, I whatever I do, the formula that I do first is I always bleach my hair first.
Mm.
So because in order to get any color, you got to bleach it first,
Yeah.
right? So I bleach it and then I just, you know, look through the book and I choose randomly.
อ่าอย่างแรกก็คือเขาจะฟอกก่อนให้มันเป็นสีเบสิกก่อน
Yeah.
แล้วก็จากนั้นเขาค่อยเลือก random ว่าเขาจะเอาสีอะไร
อืม
อ่า but you like the bright tone or the dark tone?
Doesn't matter. Maybe next time because you did this today.
No,
No.
no, no.
Pick up, pick up. Like because you did this hair today, I'm going to do this hair next time.
นี่
Yeah.
พี่แจ็คครั้งที่แล้วที่คุณทักถุงเท้าผมเนี่ยเขาขายหมดทั่วทั้งออนไลน์ คุณทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะ
Ah, you know that uh, last time that you mentioned about his sock, you know, it's sold out everywhere.
What is this sock today?
<laughs>
What is this sock today, man?
ผม
<laughs>
ผมคราวเนี้ยผมจะถามว่า เฮ้ย
Uh-huh.
เราต้องถามเรื่องของเส้นผมกันบ้างดีกว่า
Ah, so that's why this time we talk about hair.
Mm.
Ah, so that's why it's gonna be sold out, like everywhere.
ผมอยากถามว่า
Yes.
<laughs>
สาวๆในสเปค
อ่า
ผมแบบไหนที่คุณเนี่ยชื่นชอบสำหรับ
อือหือ
ผมของสาวๆ
Ah, so for the lady, uh, which type of hair or the beautiful type of hair that you think, in your own opinion,
For what?
for for the ladies' hair,
Okay.
uh-huh, the
What hair do I like?
the beautiful type of hair, mm, like the type that you like,
Not only for ladies, right? Just for gen- a human in general, right?
everyone, yeah, yeah, yeah,
Uh, I think healthy, healthy and natural and smooth.
healthy.
Yeah, I think that's that's the most important for me. I actually envy and I get jealous of um, people having healthy hair because I think, you know, because I do so much damage every day to my hair, and um, yeah, I it is my standard that I admire.
Mm-hmm. อื
Yeah.
มโอเคนะคะก็คือหนึ่ง healthy ค่ะก็ต้องสุขภาพดีเนาะสองก็คือ
ครับ
natural นะคะมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็สามคือ
อ่า
smooth เนาะก็คือดูแบบว่าเรียบตรงลื่นดูสวยเย
มันพลิ้ว มันพ้ลิ้วไหว
ใช่เขาบอกเขาอิจฉานะเพราะว่าเขา damage hair every day
อืม
แบบผมเขาเสียทุกวัน
แต่ผม คุณก็ยังสวย
But I like your hair too. I like, I really like your hair, man.
Oh really? <laughs>
ผม ผมก็ชอบผมคุณเพราะว่าผม
Chop,
คุณ
chop, chop. I
ชอบชอบ
ชอบ
chop, I chop your hair, man.
อ่า
ชอบผม ชอบผม
I chop ผม
เออ
ชอบผม ชอบแพนทีน
เออ
ชอบผมชอบ Pantene.
Yeah <laughs> เออ
Ah, you can do it.
นะฮะ
<laughs> อืม
อ่ะวันนี้ก็เชื่อว่าในรอบแถลงข่าวนะครับ ก็คงประมาณนี้ แต่ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนก็รอในรอบ Meet and Greet ละกันนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าจะมีกิจกรรมจากทางแพนทีนของเราอีกเยอะมากๆนะฮะขอบคุณมากๆครับ
อืม
คุณแจ็คสันครับที่ให้เกียรติในการพูดคุยในรอบแถลงข่าว
Yeah.
แบบเป็นกันเองขนาดนี้ แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าพาคุณพ่อคุณแม่มาด้วย
Okay, so um, do parents is here? Really?
สวยมาก
Oh,
คุณแม่สวยมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ใช่แล้ว โอ้โหแทบจะแบบว่า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เออคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่อาจจะโดนสื่อมวลชนจับจ้องนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> เออ น่ารักมากๆครับ และแน่นอนครับในโอกาสนี้ครับ
เออ ค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารนะครับที่จะขึ้นมากล่าวขอบคุณคุณแจ็คสันนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับ พร้อมกับมอบช่อดอกไม้กับคุณแจ็คสันนะครับ ในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ คุณมุกชิดชนกอมรมนัสนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับจาก พี แอนด์ จี ครับ ขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ
So we honor by the executive over here to deliver a few words, please.
โอเคค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาในงานของแพนทีนในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าได้รับเกียรติจากทุกคนอย่างมากนะคะ Thank you.
ใช่ใช่ครับ ถูกครับพี่แจ็ค
Thank you. แล้วก็นะคะทางแพนทีนเองเนี่ยก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับคุณแจ็คสันหวังนะคะ ในการสื่อสารแคมเปญ It's not luck it's Pantene ออกไปนะคะ ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยก็เป็นการสื่อสารถึงพันธกิจของแพนทีนนะคะ ที่เราเนี่ยอยากให้ทุกคนมีผมสวยได้อย่างหวังโดยไม่ต้องง้อโชคในทุกวันสำหรับทุกๆคนนะคะ ซึ่งพันธกิจของแพนทีนนะคะ ที่เราเนี่ยอยากให้ทุกคนมีผมสวยได้อย่างหวังโดยไม่ต้องง้อโชคในทุกวันสำหรับทุกๆคนนะคะ ซึ่งคุณแจ็คสันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกเดียวและเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในการมาร่วมสื่อสารแคมเปญนี้กับเราอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปในภาพยนตร์เมื่อสักครู่นี้เนาะว่าแบบเหมือนคุณแจ็คสันกว่าจะมาถึงความการประสบความสำเร็จในทุกวันนี้อะค่ะก็ผ่านความมุ่งมั่นและความพยายามมามากนะคะ ไม่ได้ปล่อยให้ความสำเร็จเนี่ยอยู่ในมือของโชคชะตา แต่ว่ากำหนดความสำเร็จนั้นด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องราวของเส้นผมเหมือนกันนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถมีผมสวยเงางามและเปล่งประกายได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องง้อโชคชะตา แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเริ่มดูแลได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแพนทีนซึ่งสามารถซึมลึกและเข้าฟื้นบำรุงเส้นผมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าความสำเร็จของทุกคนจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ หรือว่าการทำงานชีวิตประจำวันของทุกคนเนี่ยจะทำร้ายเส้นผมมากแค่ไหนนะคะ ทุกคนก็สามารถมีผมสวยได้อย่างหวังไปกับแพนทีนค่ะ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลดีๆนะคะ จากทางแพนทีนแล้วก็กำลังใจดีๆจากเรื่องราวของคุณแจ็คสันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญครับมอบช่อดอกไม้อ้าวคุณแจ็คคุณแจ็คครับคุณคุณแจ็คคุณจะมามอบให้กับเอ่อทางผู้บริหารของเราอย่างนี้เลยเหรอครับ <laughs> ครับผมคุณแจ็คแหม่พี่แจ็คนี่น่ารักเสมอครับแหม่
กลายเป็นว่าคุณแจ็คมอบดอกไม้ให้กับแพนทีน
ฮะ ใช่ครับ
ขอบคุณที่ได้ร่วมงานด้วย
ใช่วันนี้พี่แจ็คก็เป็นอีกหนึ่งในครอบครัวของแพนทีนไทยแลนด์ของเรานะครับและน่ารักมากๆครับมอบช่อดอกไม้ให้ผู้บริหารนะ ครับ
Thank you. There are two executives, two executives.
Yes นะฮะ
เชิญค่ะ
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ Senior Brand Manager นะครับอีก สอง ท่านนะฮะจาก พี แอนด์ จี นะครับขอเรียนเชิญครับคุณลนิดนะครับสุนทรสิทธิพงศ์ครับและคุณมณีรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งนะครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพบนเวทีครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญผู้บริหารนะคะ Let's take a picture with our two executive over here. Thank you. ค่ะเรียนเชิญค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษนะคะ กับ Meet and Greet ด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมเยอะมาก แล้วก็ผู้โชคดีเยอะมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
พี่พี่สื่อสื่อมวลชนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ถ่าย
โอเค Thank you.
โอเคนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยนะครับ
เรียบร้อยโอเค โอเค <laughs>
เดี๋ยวเชิญพี่แจ็คถ่าย
And next will be just only you
รูปตรงกลางสักนิด หนึ่งครับ No ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพหน่อยนะครับโอเคครับ
for the press for the press. โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับงานแถลงข่าวของเรานะคะก็ โอเค <laughs> ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้พี่คิวค่ะ ต้องบอกว่า Pantene Best Hair with Jackson Wang อบอุ่นมาก ๆเลยใช่ค่ะ
อบอุ่นจริงๆครับ เพราะว่าพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะมากันโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆครับ ยังไงฝากประชาสัมพันธ์นะครับในแคมเปญตัวใหม่จากแพนทีนของเราด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ It's not luck it's Pantene นะครับ
Oh my god.
เพราะว่าตัวนี้นี่คือเรียกได้ว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่กำลังมีความฝันอยู่นะครับในการทำสิ่งที่ตัวเองคาดหวังครับ
<laughs>
รวมไปถึงการบำรุงเส้นผมด้วย
Okay. Thank you. So we have come to an end, ladies and gentlemen.
Yeah.
So on behalf of Pantene Thailand, I would like to thank you all the media and valuable time and attention right here to joining us. And this is Jackson Wang!
Jackson Wang Pantene yeah.
Woo! Thank you so much. Pantene Best Hair with Jackson Wang, thank you so much and meet you in the next occasion.
Thank you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Thank you.
โอเคนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆครับที่วันนี้มาร่วมงาน